เด็กชายไผ่ตรงกับน้องกวางนะครับ มาตัดผมแล้วก็นี่ครับ ซื้ออะไรนะโกโก้กับนมเย็นอ้าวไผ่ทำไงครับ เวลาจะซื้อของทำไง ซื้อของต้องทำไง ซื้อของต้องทำไงลูกนั่นน่านี่ครับขอบคุณครับโอเคเตี๋ยวยายนะครับนี่แซ่บๆครับ นี่ยายดูเนื้อนี่เนื้อเปื่อยๆนี่โอ้ยนี่ครับ แซ่บๆครับ นี่จะเป็นเด็กน้อยมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็นี่ครับวิธีการรินน้ำนะครับ แบบไม่ให้หกนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็รินทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับไม่ง่ายนะครับ เตี๋ยวครับน่ากินมากครับ ครับ
ก็ทำดิ
แมน
ต้องให้ได้ไหมอ่ะจะมากินมา ไม่น่ากินมา โตไปคุณระเบิด ยังคนเคยตกไป ต้องการย่างมาเฮ้ย นี่คือการย้อนไว้ยังไง ไฟแดงขึ้นอย่างไม่ไฟ ไฟแดงขึ้นอย่าง เอาเมื่อกี้เสีย
ครับ
นี่เราไปล้างเหรอเอ๊ะ
ตกกุ้งครับ
เวียดฝรั่ง
ตกกุ้ง
เดี๋ยวพี่เขาเอา
นี่ครับ นี่ครับ ตกกุ้งมังกรนี่ครับผม
เอาอุปกรณ์ให้ก่อน มาเอาอุปกรณ์ก่อน
นะครับ วิธีตกกุ้งก็ใช้เหยื่อแบบนี้นะครับ
อันนี้จะมีรองพื้นอยู่แล้วนะคะ มีประมาณห้ากิโลร้อยเก้าสิบบาท ครบครบชั่วโมงที่เขาจะต้องเติมอยู่แล้วค่ะเขาจะเติมเรื่อยๆ
อืม นี่ครับ นี่ครับ วิธีตกกุ้งนี่ครับ เด็กชายไผ่ตรง กับน้องกวางนะครับ โอ้ยได้ดึบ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 